ไป เรามาเดินเข้าบ้านกันครับ ดูในบ้านมีแต่ของโลกๆนี่ ลูกสาว
อะไรนะ
ลูกสาวว่าไง นี่ไอ้ลูกชายมันยืนแอบทำอะไรตรงเนี้ย
รอออเดอร์
ออเดอร์อะไร
ออเดอร์ก๋วยเตี๋ยว
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดง
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่หมูแดง
บะหมี่หมูแดง
ไม่ไปช่วยแม่ทำกับข้าวข้างใน
ทำเสร็จแล้ว
เหรอไหนไปดูดิ
อ่ามามามา
มาละบุกละครับพระบุกของครัว แม่อ๋อเห็นหยังอยู่
ทำ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ไหนหวัดดียัง
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณยัง
ขอบคุณค่ะ อะไรอ่ะ ขอบคุณอะไรอ่ะ
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหยังเนี่ย
กำลังเตรียมไว้ค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ
นี่อันนี้หมูแดง นี่ น้ำซอสสูตรเฉพาะเลยนี่เห็นไหมเคลือบสวยๆเลยนี่ ฉ่ำๆเลยนี่ แล้วก็มีผักมีเกี๊ยวด้วยเกี๊ยวอยู่ไหน
ฝีมือผู้ใด ผู้
เกี๊ยวอยู่ไหน
ผู้ใดเป็นเฮ็ดหมูแดง ผู้ใดเฮ็ด
นี่เกี๊ยว นี่เกี๊ยวนะชิ้นใหญ่ๆเลย มีเส้นเตรียมพร้อมหมด
พร้อมหมดทุกอย่างค่ะ
ไม่หยังนี่แม่อ๋อ
ลวกผักค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ
รับประกันความอร่อย
เฮ็ดกินเองบ่มื้อนี้เฮ็ดจั่งใด ฮะ
ขายค่ะ มีออเดอร์มาก็ทำส่งค่ะ
ว่าวันนี้ได้ยินเสียงเห็นแต่ปากพะงาบพะงาบอยู่โอ้ยเท่านี่แหม
ขายค่ะ มีออเดอร์ก็ทำส่งค่ะ
ส่งไหนส่งใน
หมู่บ้านเรานี่เองค่ะ
เหรอ
ค่ะ
จากหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านใหญ่อยู่บ่
ใหญ่อยู่ค่ะ หลายหลายที่ค่ะ
หลายร้อยหลังคาเรือนอยู่เนาะ
หลายร้อยหลังคาเรือนค่ะ
หมู่บ้านหยัง
โอ้ย จะบอก คุณอาพัฒน์ค่ะ
กูไม่ทัน
ภาพมา
ดู ลูกสาวเล่นอยู่กับหมาสองตัวข้างนอก
อืม
ไอ้ลักกี้มันนี่ลักกี้มันนี่โผล่หน้ามาหน่อย
จะเอ๋เลยลักกี้
ลักกี้มานี่เร็ว
ดูดูดูลักกี้
ลักกี้
ลักกี้มา
มันนี่อันแน่
มามาลักกี้มาเร็ว
<laughs> โผล่หน้าแล้ว
อ่ะไม่ออกกวาดบ้านอีกละ
ใช่ ปาดไปเรื่อยๆจะได้สะอาด <laughs>
กวาดมือมือเมือดเว้น
อ้าวมันจะได้สะอาดไง ฝุ่นจะได้ไม่มี เพนทำไร
นี่คุณ เทนนี่เป็นเจ้าของก็ช่องอะไรนะลูก
สวัสดีครับ ช่องครัวแม่ออพ่อเปียก
ลอง ไม่ใช่ลองฟิล์ม
นี่นี่อันนี้เจ้าของครัวแม่ออพ่อเปียกตัวจริงนะเนี่ย
นี่
แต่ไม่เคยทำคลิปเลยครับ ไม่เคยลงเลย โยนไปพ่อกับแม่อย่างเดียวเลย
ก็อยากทำลูกก็สนับสนุน นี่ซื้อไมค์มาให้ก็ไม่เอามาใช้สักที
เออ
อยากจะได้เป็นอะไรนะ ไมค์อะไรนะ ไวเลสนะ
เออ
ไวไร้สายรอไปก่อน รอคน
โอ้
sub ถึงพันก่อน
โอเค
สักพัน
ช่วยนะช่วยกัน
ไหนไหน
sub
ไหนไหนไหนปิดปิดปิดคลิปให้พ่อหน่อย
subscribe นะ อ่าก็
แล้ว
ฝากซับซับสนับสนับ
หันหน้ามาสิ
สนับ
อ่าพูดดี
ฝากสนับสนุนช่องครัวแม่ออพ่อเปียกด้วยนะครับ คุณพ่อตั้งใจทำมากเลยช่องนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันเยอะๆนะคร
ๆสัวัสดีด้วย
บ สวัสดีครับ